วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำตัวหนังสือเลื่อนขึ้นข้างบนแบบนี้ Hello สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Gunta Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้กันจะมาสอนทุกคนทำตัวหนังสือเลื่อนขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปอัปเดตใหม่ๆก่อนใคร ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยครับ เราก็จะต้องเข้าไปที่แอป kinemaster กันก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ไปที่บวกเลือก 16:9 แล้วก็เลือกโปรเจกต์วิดีโอที่เราต้องการตัดต่อหรือว่าที่เราจะทำนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะทำเป็นฉากหลังสีดำก็ไปที่ Media เลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกพื้นหลัง แล้วก็เราก็เลือกพื้นหลังที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้เราจะเลือกเป็นสีดำนะครับ ปรับขนาดความยาวที่เราต้องการ เสร็จแล้วต่อไปเราก็มาเพิ่มข้อความกันเลยครับ โดยเข้าไปที่ Layer แล้วก็ตัวอักษร พิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยนะครับ นาย GUNTAPAT Section is เมื่อเราได้ข้อความที่เราต้องการแล้วให้เรากดติ๊กถูก เสร็จแล้วเราก็จะได้ข้อความให้เราเลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ โดยไปที่ตัวอักษร แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราอยากได้อันนี้ ปรับขนาดที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมลากไปให้สุดตรงพื้นหลังที่เรากำหนดไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราลากข้อความลงมาข้างล่างให้สุดเลยนะครับ โดยเอามาไว้ข้างล่างให้หายไปให้หมดเลย แล้วเรามากดที่รูปกุญแจด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ กดขยับมานิดนึง ก็กดบวกตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปถ้าเราจะทำให้มันเลื่อนขึ้นแล้วก็วิธีเดียวกันเหมือนกับที่ทำให้เลื่อนด้านไปด้านซ้ายข้างล่างในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปให้สุด เสร็จแล้วลากข้อความของเราขึ้นไปข้างบน เอาไปขึ้นไปให้มันสุดให้มันหายไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราติ๊กถูก แล้วเรามาเล่นดูว่ามันจะเลื่อนได้ไหมครับ เล่นดูนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ข้อความที่มันเลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งพร้อมรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ ถ้าอยากให้สอนทำคลิปอะไรอีกสามารถเม้นพูดคุยกันไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย